ค่ะเด็กๆคะหลังจากการ เข้าร่วมประชุมปิดการอบรมเมื่อสักครู่นี้แล้วนะคะครูก็ จะ มา แจกรางวัล1รางวัลสำหรับคนที่เข้าร่วมการอบรมตามรายชื่อนะคะ ของรางวัลวันนี้ที่ครูจะแจกพวกเราก็คือกระเป๋า เดี๋ยวถ้าครูสุ่มอัดวิดีโอแล้วเนี่ยนะคะจะให้พวกเราดูถ้าครูสุ่มได้ชื่อใครในชื่อทั้งหมดที่เข้ารับการอบรมนะคะครูก็จะส่งกระเป๋า เป็นกระเป๋าสะพายเหมือนกระเป๋าหมีที่ครูสะพายนะคะ กระเป๋าหมีที่ครูสะพายเนี่ยครูจะส่งไปให้เรา1ใบ นะคะ1รางวัล1รางวัล1ใบนะคะลูกจะเป็นผู้หญิงได้หรือผู้ชายได้ก็ถือว่า ผู้ชายก็เล่นตุ๊กตาได้เนาะเผื่อเอาไปให้น้องนะคะ อันนี้คือ1ใบที่ครูจะแจกนะลูกนะ เดี๋ยวครูจะสุ่ม เริ่มสุ่มเลยนะคะ1รางวัลผู้โชคดีได้แก่ ค่ะ นะคะ1รางวัลนะลูกนะ จากผู้เข้ารับการอบรมที่ลงทะเบียนทั้งหมด นะคะ ได้แก่ เดี๋ยวจะต้องขอที่อยู่ด้วยนะลูก อ้าว จักรพันธ์นะคะ ได้กับจักรพันธ์ โชคดีนะลูกนะ เพราะฉะนั้นจักรพันธ์จะได้รับ ของรางวัลก็คือเดี๋ยวครูขอที่อยู่นะลูกแล้วก็จะส่งกระเป๋าไปให้เรานะคะ โอเค